สิบ ชุดนักเรียนสวยที่สุดในโลก ช่วงนี้เรียกได้ว่าเป็นกระแสคลั่งไคล้ชุดนักเรียนไทยสำหรับนักท่องเที่ยวชาวจีนเลยทีเดียว ใส่ออกมาแล้วดูดีสวยน่ารักกันทุกคนเลย แต่นอกจากชุดนักเรียนไทยที่สวยน่ารักแล้ว มีชุดนักเรียนของประเทศไหนที่สวยสะดุดตาอีก วันนี้พวกเรารอบรู้รอบโลกจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ สิบ ชุดนักเรียนสวยที่สุดในโลก จะมีของประเทศไหนบ้าง ตามไปดูกันเลย อันดับที่สิบ ชุดนักเรียนศรีลังกา ในศรีลังกา เครื่องแบบนักเรียนส่วนใหญ่เป็นสีขาว มีเพียงส่วนสีน้ำเงินเท่านั้นที่เข้ากัน โดยเฉพาะเด็กผู้ชายจะสวมเสื้อสีขาวและกางเกงสีน้ำเงิน ส่วนเด็กผู้หญิงทุกวัยจะสวมเสื้อผ้าที่มีโทนสีขาวเป็นหลัก ชุดนักเรียนของศรีลังกาสร้างความประทับใจด้วยการออกแบบที่ผสมผสานระหว่างสีขาวและสีน้ำเงิน จนถึงปัจจุบันเป็นประเทศที่หาได้ยากที่รัฐบาลให้เงินสนับสนุนค่าเครื่องแบบนักเรียนอย่างเต็มที่ เครื่องแบบนักเรียนในศรีลังกาถือกำเนิดขึ้นในปลายศตวรรษที่ สิบเก้า วันนี้โรงเรียนของรัฐและเอกชนส่วนใหญ่ในประเทศนี้สวมเครื่องแบบสีขาวที่มีการออกแบบที่เรียบง่ายและดูสะอาดตา ภาพเด็กผู้หญิงในชุดขาวตัดกับผิวสีเข้มถักเปียสองข้างเป็นภาพที่ใครไปเที่ยวศรีลังกาก็อดไม่ได้ที่จะถ่ายรูป อันดับที่ เก้า ชุดนักเรียนมาเลเซีย ในมาเลเซียการสวมเครื่องแบบเป็นข้อบังคับ ดังนั้นชุดการออกแบบจึงค่อนข้างรอบคอบและละเอียดอ่อน เด็กผู้หญิงจะสวมเสื้อเชิ้ตสีขาว สวมทับด้วยชุดกระโปรงสีฟ้าที่เป็นเอกลักษณ์ เรียกได้ว่าเป็นชุดนักเรียนที่กลายเป็นแฟชั่นสำหรับนักท่องเที่ยวฮิตไม่แพ้ชุดนักเรียนไทยเลย เด็กผู้ชายมักสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวกับกางเกงสีขาวหรือสีอื่นๆ แล้วแต่การออกแบบของโรงเรียน อันดับที่ แปด ชุดนักเรียนจีน นี่ถือเป็นเครื่องแบบที่มีเอกลักษณ์และแปลกที่สุดชุดหนึ่ง ถึงแม้ว่าบางโรงเรียนจะนิยมไปทางตะวันตก แต่โรงเรียนส่วนใหญ่ยังคงรักษาเอกลักษณ์แบบดั้งเดิมเอาไว้ นักเรียนชั้นประถมจะแต่งเครื่องแบบคล้ายทหาร เสื้อสีขาวกับผ้าพันคอสีแดง คล้ายกับยุคเยาวชนเลดการ์ด บางโรงเรียนถึงขนาดจะต้องสวมหมวกที่มีดาวแดงของคอมมิวนิสต์ แน่นอนว่าครูต้องการให้เด็กๆปลูกฝังความปรารถนาที่จะสร้างและปกป้องประเทศ สำหรับนักเรียนหญิงระดับมัธยมปลาย อนุญาตให้สวมชุดจีนโบราณได้ การผสมผสานระหว่างเสื้อเชิ้ตที่มีสไตล์จากชุดกี่เพ้าและกระโปรงสีน้ำเงิน เด็กนักเรียนหญิงชาวจีนจะยิ่งดูอ่อนเยาว์และสดชื่นเมื่อสวมชุดนักเรียนนี้ อันดับที่ เจ็ด ชุดนักเรียนฮ่องกง ชุดนักเรียนหญิงของฮ่องกงมักจะเป็นชุดกี่เพ้าตามที่รู้จักทั่วไปในภูมิภาคกวางตุ้ง เป็นหนึ่งในเครื่องแบบที่เก่าแก่ที่สุด และยังคงใช้ในโรงเรียน สิบหก แห่งในฮ่องกง คำว่ากี่เพ้าซึ่งโดยหลักแล้วคือเสื้อคลุมแมนจูบ่งบอกถึงต้นกำเนิดว่าเป็นรูปแบบของเครื่องแต่งกายของชาวแมนจูในช่วงราชวงศ์ชิงแม้ว่าจักรวรรดิจะล่มสลายแต่เครื่องแต่งกายก็ยังถูกรวมเข้ากับแฟชั่นในชีวิตประจำวันและยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งได้รับความนิยมในแวดวงสังคมของเซี่ยงไฮ้ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าสองศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสามศูนย์ กี่เพ้าเวอร์ชันสมัยใหม่นี้แพร่หลายไปยังฮ่องกงและดัดแปลงเป็นชุดเครื่องแบบในการออกแบบนี้โรงเรียนในฮ่องกงได้สร้างรูปแบบเพิ่มเติมโดยใช้สีฟ้าหรือสีขาวเป็นสีพื้นฐานโดยมีการผสมสีเฉดสีการตัดเย็บและการประดับตกแต่งที่แตกต่างกันตามแต่ละโรงเรียน อันดับที่หก ชุดนักเรียนอังกฤษในฐานะที่เป็นประเทศที่มีการศึกษาสูงปัญหาเรื่องเครื่องแบบนักเรียนมักเป็นปัญหาอันดับต้นๆในสหราชอาณาจักรนักเรียนที่เนี่ยเริ่มใส่ชุดนักเรียนตั้งแต่ยังเรียนชั้นประถมแม้จะมีการพัฒนาที่โดดเด่นในด้านเศรษฐกิจวัฒนธรรมและสังคมก็ตามแต่เครื่องแบบของอังกฤษยังคงรักษาความสุภาพและประเพณีดั้งเดิมไว้เสมอเป็นที่ทราบกันดีว่าเครื่องแบบของอังกฤษถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่สมัยพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดจุดประสงค์เพื่อแยกแยะชนชั้นชนชั้นสูงและสามัญชนแต่เมื่อเกิดการปฏิวัติขึ้นความแตกต่างนี้ก็หมดไปปัจจุบันเครื่องแบบนักเรียนของอังกฤษส่วนใหญ่จะมีสีหลักเป็นสีเขียวเข้มสีแสดงถึงความสงบและความเอื้อเฟื้อ อันดับที่ห้าชุดนักเรียนภูฏานเด็กนักเรียนภูฏานสวมเครื่องแบบตามชุดประจำชาติของประเทศสำหรับนักเรียนชายจะใส่เสื้อผ้าที่เรียกว่าโกเป็นเครื่องแต่งกายแบบดั้งเดิมและประจำชาติสำหรับผู้ชายในภูฏานเปิดตัวในศตวรรษที่สิบเจ็ดเพื่อให้ชาวภูฏานมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นยิ่งขึ้นเสื้อคลุมยาวถึงเข่าผูกที่เอวด้วยเข็มขัดผ้าที่เรียกว่าเคลาสำหรับนักเรียนหญิงจะสวมเสื้อผ้าที่เรียกว่าคิราที่เป็นชุดประจำชาติสำหรับสตรีในภูฏานเป็นเดรสยาวถึงข้อเท้าที่ประกอบด้วยผ้าทอชิ้นสี่เหลี่ยมมันถูกพันและพับรอบตัวและติดไว้ที่ไหล่ทั้งสองข้างโดยปกติจะมีเข็มกลัดเงินและคาดเอวด้วยเข็มขัดยาวคิรามักจะสวมวอนจูหรือเสื้อแขนยาวไว้ข้างในและสวมแจ็คเก็ตสั้นไว้ข้างนอก อันดับที่สี่ชุดนักเรียนเวียดนามเครื่องแบบนักเรียนเวียดนามเป็นเครื่องแบบที่ออกแบบด้วยมาตรฐานเฉพาะซึ่งใช้ในโรงเรียนเป็นหลักโรงเรียนเกือบทุกแห่งใช้เครื่องแบบนักเรียนแบบนี้พื้นฐานของชุดนักเรียนหญิงพัฒนาจากชุดอ่าวใหญ่ที่เป็นชุดแต่งกายประจำชาติของเวียดนามเสื้อรัดรูปกึ่งกระโปรงยาวถึงข้อเท้าแต่ผ่าข้างเพื่อความคล่องตัวกางเกงขายาวพริ้วบางยาวถึงข้อเท้าเช่นกันทั้งเนื้อผ้าและการตัดเย็บเป็นเอกลักษณ์ทำให้ชุดนักเรียนของเวียดนามเป็นหนึ่งในชุดนักเรียนที่สวยงามน่าหลงใหลที่สุดชุดหนึ่งของโลก อันดับที่สาม ชุดนักเรียนญี่ปุ่น การสวมเครื่องแบบนักเรียนเป็นข้อบังคับในโรงเรียนมัธยมต้นและมัธยมปลายส่วนใหญ่ของญี่ปุ่น ส่วนใหญ่แล้วชุดของเด็กผู้ชายจะประกอบด้วยเสื้อเชิ้ตสีขาวและแจ็คเก็ตสีเข้ม และเรียกว่ากาคุรัน ส่วนเด็กผู้หญิงจะสวมเสื้อสีขาว แจ็คเก็ตสีเข้ม และกระโปรงที่มีเน็กไทที่ดูโดดเด่น พวกเขาเรียกว่ากะลาสีฟุกุ หรือชุดทหารเรือ เครื่องแบบนี้ดัดแปลงมาจากชุดทหารในสมัยเมจิ ที่มีต้นแบบมาจากชุดกะลาสีเรือของยุโรป ในเวลาเดียวกัน โรงเรียนจำนวนมากกำลังเปลี่ยนไปใช้ระเบียบการแต่งกายที่คล้ายคลึงกับระเบียบการแต่งกายของโรงเรียนประจำตำบลในตะวันตก ซึ่งรวมถึงเสื้อเชิ้ตสีขาว เนคไท และสเวตเตอร์ที่มีตราอาร์มของโรงเรียน โดยเด็กผู้ชายสวมกางเกง และเด็กผู้หญิงสวมกระโปรงขนสัตว์ลายสก๊อต ถุงน่องหรือถุงเท้าเป็นคุณสมบัติเพิ่มเติมของตู้เสื้อผ้าของเด็กนักเรียนญี่ปุ่น อันดับที่สอง ชุดนักเรียนไทย ถ้าเคยดูหนังเรื่อง Girl from Nowhere คงต้องประทับใจชุดนักเรียนสาวไทยผ่านตัวละครแนนโนใช่ไหมล่ะ ไม่หลากหลาย ยุ่งยาก จูจีจุกจิกเกี่ยวกับเนื้อผ้า หรือสี แค่เชิ้ตสีขาว คู่กับกระโปรงทรงเอ ก็สร้างความประทับใจได้ไม่ต่างกัน แม้ว่าปัจจุบันนี้นักเรียนจะชื่นชอบกระโปรงสั้นเหนือเข่า แต่ในประเทศไทยชุดนักเรียนหญิงกำหนดให้กระโปรงยาวเลยเข่ากฎระเบียบอื่นๆเกี่ยวกับสีผมและรองเท้าในประเทศไทยก็เข้มงวดเช่นกัน อันดับที่หนึ่ง ชุดนักเรียนเกาหลีใต้ เครื่องแบบนักเรียนของเกาหลีมักทำให้เราอิจฉาเพราะดีไซน์ที่สวยงามด้วยดีไซน์และรุ่นต่างๆ เมื่อโรงเรียนมัธยมแบบตะวันตกแห่งแรกถูกสร้างขึ้นในเกาหลี ชุดนักเรียนเกาหลีก็ถือกำเนิดขึ้นในปี หนึ่งแปดแปดหก โดยแมรี่สแคนตันก่อตั้งโรงเรียนอีวาและทำเครื่องแบบสี่ชุดสำหรับนักเรียนสี่คนของโรงเรียน ในภาษาเกาหลี เครื่องแบบนักเรียนเรียกว่าเกียร์บอก ยกเว้นโรงเรียนประถมเอกชนบางแห่ง โรงเรียนประถมของรัฐในเกาหลีไม่มีเครื่องแบบนักเรียน อย่างไรก็ตาม เมื่อไปเรียนมัธยมต้นและมัธยมปลาย โรงเรียนทุกแห่งจะมีกฎระเบียบเกี่ยวกับเครื่องแบบที่เข้มงวดมาก ทุกคนสวมชุดเดียวกันไม่ว่าจะรวยหรือจนเครื่องแบบนักเรียนมัธยมปลายของเกาหลีมีการออกแบบจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ได้รับการออกแบบให้มีความสวยงามและมีชีวิตชีวามากขึ้น เพื่อเผยให้เห็นถึงบุคลิกลักษณะเฉพาะตัวของนักเรียน ดังนั้นในชุดนักเรียนยังดูโดดเด่นมีสไตล์มาก ชุดนักเรียนเกาหลีได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในชุดนักเรียนที่สวยที่สุดในโลก นี่คือวัฒนธรรมและความภาคภูมิใจในชีวิตในโรงเรียนของนักเรียนเกาหลี การออกแบบและเนื้อผ้าของชุดนักเรียน และเครื่องแบบนักเรียนของเกาหลีนั้น ได้รับการดูแลอย่างพิถีพิถันและสะดุดตาอยู่เสมอ เครื่องแบบนักเรียนของเกาหลีมักจะเป็นกระโปรง ลายตาราง รวมกับเสื้อเชิ้ตและแจ็คเก็ตสีขาว เพื่อสร้างบุคลิกลักษณะ แต่ก็สุภาพไม่น้อย เครื่องแบบนักเรียนชายของเกาหลีมักจะเป็นเสื้อเชิ้ตผูกเนคไทหูกระต่าย รวมกับกางเกงขายาว เพื่อสร้างลุคที่ดูเป็นผู้ชายและสง่างาม เพื่อนๆล่ะคะ ชอบชุดนักเรียนของประเทศไหนที่สุด บอกเล่าความเห็นของเพื่อนๆที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ พวกเราอยากฟังความเห็นของคุณค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปเรา รบกวนขอคนละหนึ่งไลค์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม รบกวนกดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ